สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่กาญมาชิคาเฟ่ คาเฟ่แห่งนี้นะครับ เป็นคาเฟ่ที่เอาใจสายถ่ายรูปเลยก็ว่าได้นะครับ ห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำแควประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นนะครับ เมนูจะอยู่ที่ 55-75 บาทสำหรับเครื่องดื่ม แล้วก็จะมีเค้ก มีอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เราได้กินดื่มกันนะครับ อันนี้สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเครื่องดื่มและเค้กนะครับ เราก็เดินมาดูทางด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในก็จะแบ่งเป็นส่วนของที่นั่งรับประทานอาหาร แล้วก็ในส่วนของสวนแบบญี่ปุ่นนะครับ ที่นี่บอกเลยว่าเก็บรายละเอียดของงานได้ดีมากนะครับ เหมือนยกญี่ปุ่นมาตั้งไว้ที่กาญจนบุรีเลยก็ว่าได้นะครับ สังเกตว่าจะมีทั้งสะพานแดง มีบ่อปลาคาร์ฟ มีน้ำตก มีสวนหินนะครับ วันที่เราไปนี่ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ คนค่อนข้างเยอะแนะนำให้ไปวันธรรมดานะครับ จะได้ถ่ายรูปแล้วไม่เจอคนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอาคารด้านหลังที่ไว้สำหรับพักอาศัยนะครับ ไม่ให้ขึ้นไปเราก็ถ่ายรูปจากด้านนอกนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ จะเป็นสตรีทแบบญี่ปุ่นนะครับ มีตู้กดน้ำ มีร้านเหล้านะครับ มีขนส่งแมวดำคาบลูกนะครับ แม้แต่ลังเบียร์ที่ตั้งอยู่ยัง import มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ป้ายเสาไฟ ถังดับเพลิงต่างๆ เหมือนญี่ปุ่นมากนะครับ ยังไงก็อย่าลืมแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่กาญมาชิคาเฟ่นะครับ ขอบคุณมากครับ